สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกคนเด้อ สำบายดีบ่ คุณพ่อกับคุณอาฝากบอกว่าคิดฮอดหลายแท้ อยากจะมาเจอพี่น้องด้วยตัวเองวันนี้ก็เลยส่งคนหน้าคุ้นๆคล้ายๆมาก่อนจำได้บ่ ลูกหลานใครเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ได้มาศรีสะเกษด้วยตัวเองครั้งที่แล้วผิดนัดกับพี่น้องชาวสุรินทร์เป็นโควิดค่ะแต่ตอนนี้หายแล้วมาเองได้ดีใจมาก ขอบคุณค่ะไว้เรารอโควิดมันเป็นโรคของ คนทั่วไปโรคท้องถิ่นก่อนเนาะเป็นอีกกี่รอบก็ยังจะไปทุกที่นะคะไม่ผิดนัดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องยังจำได้ไหมคะ18 ปีที่แล้วคุณพ่อท่านนายกทักษิณเคยมาลงพื้นที่ที่ศรีสะเกษค่ะ ตอนนั้นที่มีการก่อนที่จะปฏิวัติปี 49 นะคะคุณพ่อได้บอกเลยว่าอีก3 ปีเท่านั้นจะทำให้คำว่าคนจน หมดไปจากประเทศไทยค่ะ แต่วันนั้นคุณพ่อไม่ได้พูดเหมือนสัญญา ใน8 ปีที่รัฐบาลชุดนี้สัญญากับพี่น้องนะคะเพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์นั้นประเทศเรากำลังไปได้สวยมากค่ะ พี่น้องลืมตาอ้าปากได้อนาคตของลูกหลานไม่ไกลเกินเอื้อมเลยค่ะแต่แล้วน่าเสียดายค่ะเกิดปฏิวัติปี 49 พี่น้องจำได้ไหมนายกปูค่ะตอนปี 57 หลังโดนยึดอำนาจก็ได้มาที่ศรีสะเกษอีกค่ะมาคุยกับชาวนาในบ้านโชคอุดมมารับซื้อ ข้าวในราคาที่สูงกว่าตลาดเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนาณขณะนั้นจำกันได้บ้างไหมคะ บอกเลยนะคะในฐานะ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ที่อยู่ตรงนี้อยู่ตั้งแต่ตัวเองยังอายุน้อยๆเดินตามคุณพ่อไปหาเสียงในที่ต่างๆตั้งแต่สมัยไทยรักไทยบอกจริงๆค่ะว่าเห็นว่าทั้งสองท่านรักพี่น้องประชาชนจากใจจริงค่ะ ทั้งสองท่านชอบพูดกับอิงด้วยประโยคนี้ค่ะ พ่อนะคนบ้านนอก โอกาสนะมันมาไม่ค่อยถึงหรอกพ่อเข้าใจคนบ้านนอกดี นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คุณพ่อตั้งใจมาโดยตลอดว่าจะทำให้พี่น้องชาวต่างจังหวัดมีโอกาสที่ดีขึ้นทั้งชีวิตค่ะ ตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทยเป็นเส้นทางที่ยาวนานมากค่ะเราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะแยะต้องขอบคุณพี่น้องศรีสะเกษจากใจจริงที่สู้มากับเพื่อไทยไทยรักไทยพลังประชาชนอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่ไม่ว่าจะวันที่สุขหรือวันที่ทุกข์เช่นวันนี้ก็ตามค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ยังมากันมากมายขนาดนี้ ในท่ามกลางข่าวลือไม่ข่าวลือหรอกข่าวจริงที่เขาว่าสส ย้ายไปที่อื่นหมดแล้วไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าพรรคเรา รักพี่น้องประชาชนและให้พี่น้องประชาชนมาเป็นศูนย์กลางเสมอเพราะฉะนั้นคนที่เราจะให้มาดูแลพี่น้องประชาชนคนนั้นต้องรักพี่น้องประชาชนด้วยหัวใจจริงๆค่ะ ภายใต้การทำงานของพรรคเพื่อไทยภายใต้นโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่นึกถึงพี่น้องเสมอโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรค่ะ ศรีสะเกษ พี่น้องเป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ เราให้ความสำคัญกับจังหวัดนี้มาเสมอไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรต่างๆศรีสะเกษเคยมีที่ดินมีดินเก่าที่เป็นดินภูเขาไฟเราอุดมสมบูรณ์กว่าพื้นที่รอบข้างอีกตั้งมากมายทำไมศรีสะเกษยังต้องเป็นคนจนคะ คนจนจะต้องหมดไปเมื่อเราได้เป็นรัฐบาลค่ะ ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่พูดลอยๆไม่ได้ขายฝันเพราะขายฝันมีอยู่แค่ในฝันจริงไหมคะ เราเคยทำมาแล้วสำเร็จมาแล้วเพราะอะไรเพราะเราคิดเป็นทำเป็นและทำสำเร็จทุกครั้งค่ะ ตั้งแต่รัฐประหารที่เกิดขึ้นมา มีอะไรดีขึ้นบ้างคะพี่น้อง มีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างคะ หนี้ใช่ไหมคะที่เพิ่มขึ้น หนี้สินใช่ไหมคะพี่น้องที่เพิ่มขึ้นไม่หยุดสักที เหนื่อยหรือยังคะ รอการเลือกตั้งอีกนิดนะคะ เลือกตั้งให้ทั้งพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคได้เข้ามาดูแลพี่น้องค่ะ ต่อจากนี้ ที่ผ่านมาประเทศเราถูกแช่แข็งมานานแล้วค่ะระหว่างที่ถูกแช่แข็งระหว่างที่ถูกเผด็จการเข้ามาครอบงำประเทศอื่นๆเขาไปกันไกลกันมากแล้วค่ะเทคโนโลยีนวัตกรรมโดยเฉพาะนวัตกรรมเพื่อการเกษตรค่ะ ถ้าเราได้รับความเมตตาจากพี่น้องกลับมาบริหารประเทศอีกครั้งกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งเราจะทำให้พี่น้องเหนื่อยน้อยลงได้ผลการผลิตทางเกษตรที่เพิ่มมากขึ้นทำการเกษตรแม่นยำขึ้น รวยขึ้นแน่นอน สมัยยุคไทยรักไทยที่เป็นรัฐบาลถึงยุคของเพื่อไทยไม่มีหรอกค่ะที่เขาพูดกันว่าปุ๋ยแพง สินค้าเกษตรบ่มีราคา ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรา ไม่ชอบเลยที่ปุ๋ยแพงแบบทุกวันนี้และตอนเราเป็นรัฐบาลสินค้าเกษตรราคาขึ้นทุกปีค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ บันไดขั้นแรกของเรา นั่นคือการแลนสไลด์ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายค่ะ อำนาจรัฐเท่านั้นที่จะอนุญาตให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่น้องให้ดีกว่าเดิมไม่ต้องมีหนี้มีสินมากมายแบบทุกวันนี้วางแผนอนาคตลูกหลานเอาไว้ได้เลยค่ะเพราะถ้าเราเข้ามาพี่น้องคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราค่ะ ถ้าเพื่อไทยได้มาเป็นรัฐบาลแล้วนะคะ ดิฉัน ขออาสาค่ะ เป็นเซลล์ในการขายสินค้าเกษตรให้กับพี่น้องนะคะ เหมือนที่คุณพ่อเคยทำมาแล้วค่ะรับดิฉันไว้เป็นเซลล์สักคนได้ไหมคะ ดิฉันมั่นใจค่ะว่าฉันจะขาย ของอย่างเต็มความสามารถนะคะแล้วพี่น้องก็จะได้ช่วยกันกับดิฉันค่ะทำไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวเซลล์มือใหม่เดี๋ยวขายผิดขายถูกต้องช่วยกันขายนะคะ ขอบคุณพี่น้องชาวราศีสไลนะคะ ที่มารวมตัวกันอย่างมากมายในวันนี้ ดิฉันทราบค่ะ มีคนเข้าคนออกมากมาย แต่ดิฉันเชื่อค่ะ ว่าพี่น้องก็ยังเข้าใจพรรคเพื่อไทยที่มีประวัติมายาวนาน เข้าใจว่าเราต้องการให้อะไรกับพี่น้อง เมื่อเวลามีคนเอาเงินมาให้ พี่น้องจะรับไหมคะ รับสิตอบไม่รับได้ไงอ่ะ เราก็ต้องรับแหละนะ ตอนนี้มันเป็นหนี้นี่เนาะ ถ้าเราได้เงินเราก็ต้องก็ดีอ่ะก็ดีใช่ไหมคะ แต่เงินนั้นใช้ได้กี่วันเนาะ อยากมีเงินใช้ไปนานๆไหมเนาะ อยากเลิกจนไหมนะ อยากพ้นหนี้ไหมเนาะ เลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามาดูแลพี่น้องชาวศรีสะเกษทั้งจังหวัดค่ะ กลับบ้านเรานะคะ กลับมาเป็นครอบครัวเพื่อไทยอีกครั้ง กลับมาช่วยกันทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนดีกว่านี้ กลับมาทำให้ประเทศไทยน่าอยู่กว่า